สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ ครับคลิปนี้พามาดู ปัญหา ของ รถแทรกเตอร์ครับ อันนี้ก็เป็นรถของผมเองครับ คูโบต้า แอล ซี เจ็ด ครับ เวลา เวลาเรายกหางครับ ทีนี้ตกเองครับนี่ครับ ก็คลิปนี้ก็ เดี๋ยวถอดให้ดูครับเป็นเพราะอะไรครับ ทำไมถึง control ไหลลงเองครับ ไม่ใช่ว่าหางตกเองนะครับนี่ครับสมมติว่าเราดึงขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ พอแป๊บหนึ่งครับมันจะไหลลงเรื่อยๆครับ มันจะไม่ล็อกครับ ครับ ถ้าว่าถ้าเกิดว่ายกหางแล้วมันล็อกทีนี้หางมันลงเองอ่าอันนั้น ต้องเปิดฝาให้ครับถ้าแบบแบบนั้น ถ้ายกหางขึ้นแล้ว นี่ครับถ้าถ้ายก control ขึ้นแล้ว control ลงเองครับแบบนี้ครับ แสดงว่าลูกสูบไฮยังปกติครับ ถ้าเรายกขึ้นแบบนี้ แล้วก็ล็อกแบบนี้ครับ ครับใช้ตัวล็อกแบบนี้ หางลงเองครับ หางลงเองหางกระตุกครับ แบบนี้แสดงว่าลูกสูบไฮ ผิดปกติแล้วครับเริ่มรวมแล้ว เดี๋ยวของผมก็ลูกสูบไฮยังฟิตอยู่ครับ เตือนว่า ตัวนี้มันตกครับ ด้าม control ตกครับ นี่ครับแล้วก็มาถอดตัวนี้เลยครับ นี่ครับน็อตเบอร์สิบสองครับ สี่ตัวครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ ถอดเบอร์สิบสองเราก็ยกออกเลยครับยก ทั้งเบาะออกเลย ครับ หลังจากเรา เอาฝาครอบครับ ฝาครอบออก เราก็จะเจอแบบนี้ครับหน้าตาแบบนี้ อย่าลืมมาตัวนี้ออกเลยครับถึงมันจะยกฝาครอบออกได้ แล้วก็ก้าน วัดน้ำมันไฮดรอลิกครับต้องออกด้วยครับ นี่ครับ สาเหตุนี้เลยครับ นี่ครับน็อต ตัวนี้ครับสองตัวนี่แหละ ที่ทำให้ ด้าม control ตกเองครับ เราก็ทำการขันเข้าไปครับ ลดได้ประมาณ หนึ่งพันครับหนึ่งพัน กว่าชั่วโมงครับ มันจะชอบ จะชอบอ่าตกครับ control จะชอบตกเอง ด้าม control จะชอบตกเอง แล้วก็ตั้งเข้าไปอีกครับนี่ ตั้งตัวนี้เข้าไปอีก ก็เป็นเบอร์สิบเก้าครับ น็อตล็อกเบอร์สิบเก้า เวลาเราขันออกก็ดึงขึ้นครับ ดึงขึ้นขันดึงขึ้น ตัวนี้ก็ตั้งเข้าไปอีกครับ ตั้งเข้าให้มันชิดเข้าไปอีก มันก็ต้องตั้งทุกคันแหละครับ รถประมาณพันกว่าชั่วโมงก็ต้องตั้งเข้าไปอีก ไม่งั้นหางตกครับ นี่ครับรถใครที่ ด้าม control เวลาเราดึงขึ้นครับ แบบนี้ครับ แล้วมันลงเองมันครับ ก็ให้มา ตั้งตัวนี้ครับ ให้มาขันตัวนี้เข้าไปอีก ขันน็อตตัวนี้นี่ครับ น็อตตัวนี้เข้าไปอีก ให้มันบีบเข้าไปอีก ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ แบ่งปันกันไป ถ้าเกิดว่า เรายกขึ้นแบบนี้ เวลาเราวิ่งไปหรือเวลาเรายังไม่วิ่งหางมันตกเองครับ แต่ว่า ด้าม control นี้ไม่ตก แสดงว่าลูกสูบให้ สึกหรอแล้วครับ ต้องเปลี่ยนลูกสูบใหม่ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ รถก็เรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็ไถปลูกมันนาครับ ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อย ก็พยายามเป่าฝุ่นกันด้วยนะครับ เพื่อรักษา รถไว้ใช้นานๆครับ โอเคครับ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปครับ เวลาเราขันตัวนี้ไว้เราก็ล็อกน็อตตัวนี้ไว้ครับ ล็อกไว้ให้มันแน่นเลย ครับ ก็ทำคนเดียวก็ได้ครับสำหรับคนที่ อยากทำฝึก หาก อยากเป็นช่างเอง ก็ดูคลิปผมแล้วก็ทำตามผมได้ครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ